ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้าในตามบุกถึงที่นะคะเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่พี่ตามเลยนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของน้าในกับมาตรงๆ07นะคะเลขเพิ่นบ่เกิน3คู่นะคะมี69มี07มี81ผลปรากฏว่าเลขออก07ลาง นะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ FC มาตามแนวทางของน้าใน ช่วงนี้เป็นเวลาช่วงเที่ยงเที่ยงเพิ่นพักเที่ยงถ้าเพิ่นบ่พักเที่ยงก็ให้สัมภาษณ์บ่ได้นะคะแนวทางของน้าในนั่นนะคะ เข้า2งวดแล้วงวดนี้เข้า07ล่างมาตรงๆนะคะเลข69ก็ไปเข้าลาวนะคะ สุดยอดอีหลีน้าในเพิ่นก็ถือลอตเตอรี่อยู่ ก็มี FC ฝากให้ค่ากับข้าวน้าในแม่ไพ เย็น200 FC ไม่ออกนาม300เป็นเงิน500 บาทนะคะ
ครับ
ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
อวยพรให้เพิ่นแน่
โชคดีครับวันหนาเอา
วันนี้มันวะ
ครับหมดที่มากเอาอีกครับได้คือเก่าละ
เฮ็ดไว้แล้วบ่
ครับได้มาแล้ว
เฮ็ดไว้แล้วฟันดีบ่
เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว ท่านนี่ฝันอยู่ครับเฮ็ดมาใหม่ เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วมื้อนี้บ่น่ะ
เฮ็ดเมื่อคืนนี่แหละครับ
แต่ว่าบ่ทันฝัน
ครับเฮ็ดเมื่อคืนนี่ เลขออกเมื่อวานก็เลยเฮ็ดไว้เลยมื้อนี้
อันงวดที่ผ่านมานี่เจ้าเฮ็ดเลขไว้มันก็เข้า07ตรงๆเจ้าฝันบ่น้านายถามผ่านถามเพื่อ FC
ฝันอยู่ครับมื้อสุดท้ายยังบ่ได้ลง มื้อคลิปสุดท้ายนั่น
บ่ได้ลงฝันมือเลขออกเลยติ
ครับ
คือฝั
ก่อนมื้อหนึง
นวางใด
ฝันว่ามีผู้หญิงมาห้องบอกว่านั่นนายถือเลขแล้วเลขเขาแล้วเพิ่นดีใจเพิ่นมาหอดนี่แหละผู้หญิงมา
ยิ่ง
ครับของไทยยังบ่ได้ลง ไปซื้อของแม่นไปซื้อของซื้อไม้อัดแล้วมื้อนั้น
ก้อนเลข ก้อนเลขออก3 มื้อ
ครับแม่น
พอยอดว่อนฝันว่าน้าในได้ลูกน้อย เลยว่าเลขสิอยู่นำน้าในล่ะเฮ้ยมันจังใดว่าซั่นหังบ่ได้มาถามอันได้ฝันเพิ่นว่าเอ้าเขาคือมาหาจะมาอยู่นำกันบ่ทันได้พ่อข้าวเขาก็ได้ลูกน้อยมาเลี้ยงพ่อใหญ่ว่าคันมันเพิ่นมาถามก็มันเพิ่นก็สิถือเลขนำ
ครับ ครับ แม่นกันเพิ่นถามว่าได้เลขตัวใดก็สิถือนำอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นบ่ได้มาถามว่าเฮาซื้อเลขไว้ตัวใดเนาะ
ครับ ครับเลขผมก็บ่หลายคู่นะมี2-3 คู่ซื้อบ่หลายชุดดอก
แม่น บ่หลายตัวเนาะ ส่วนมากคันมีเวลาก็คือให้ย้ำอีกโค้งสุดท้ายแต่ว่าบ่มีเวลาบ่มีเลขฝันกับส่วนมากก็คลิปเดียวไปเลยเนาะของน้านายเนาะ
ครับ ครับ ครับแม่นครับ
เอาสำหรับงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นตัวใด
วิ่งครับ วิ่งมี3กับ2
วิ่ง3กับ2
ครับ
วิ่งบนล่างมันบ่
ครับได้ทั้งบนทั้งล่าง
วิ่ง3กับ2บนล่าง
ครับ
จับคู่
เลขคู่สองตัว03ครับ03
03
41
41
52
52
สามตัว 503
503
041
041
352
352
มีสามหาง
เน้นคู่ใดนี่เลข3ตัว2ตัว
32 503ครับ
503เลข2ตัวเลย
ครับ03นะครับ03
มีซ้ำนี่แม่นบ่
ครับ
สูตรนี่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวมันสูตรเดียวกันบ่
ครับแม่นครับได้ทั้งไทยทั้งลาว
ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวแล้วก็ไปได้ทั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้าย
ครับ ครับครับสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ได้ของรัฐบาลไทย
เลขเล่านี่ เลขเล่านี่บ่จำกัดเนาะส่วนมาก
ครับ ครับ
ซื้อวันจันทร์บ่ออกก็ตามวันพุธ
ครับ
พุธบ่ออกกับวันศุกร์เนาะ
ครับ
แต่ว่ามันออกตลอดเนาะเลขเจ้า
ครับออก ตลอดอยู่ครับที่เฮ็ดไว้
แต่บางคนก็ตามไปตามมาเศร้าตามออกจ้อยเนาะเลขวันเลขเล่า
ครับแม่นครับของเก่าผมก็ตามมาทุกงวดบัดเท่าซื้อก็ออกซ้ำ
เลขทั้งหมดนี่ไปกลับบนล่างมันบ่
ครับ ครับไปกลับบนล่าง ไปกลับด้วยไปกลับบนล่าง
เขียนกำกับให้แล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งตัวหนังสือตัวใหญ่ๆก็ไปเบิ่งช่องน้องนนท์พรณภานะคะ เพิ่นจะเขียนตัวใหญ่ๆนะคะเพิ่นถนัดตัวใหญ่น้องนนท์หรือยากก็เขียนได้ซ้ำนี้นะคะ สรุปว่าแนวทางของน้าในนะคะ งวดวันที่1 มีนาคม 2569งวดที่ผ่านมานี่เขา07นะคะ เขา2งวดซ้อนแล้วนะคะ งวดนี้ให้วิ่ง3กับ2สามารถวิ่งได้บนล่าง03 41 52นะคะ เลข2ตัวเน้น03เลข3ตัว503 041 352ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่าง สำหรับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าในนี่เป็นเบอร์โทรนนทิยานะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์บ่ได้ไลน์เต็มกับโทรสายตรงนะคะนนทิยาจะบ่ให้เบอร์โทรน้าในถ้าให้เบอร์โทรน้าในเพิ่นจะทำงานบ่ได้นะคะเพราะว่าในคลิปของน้าในคนกับเบิ่งเป็นหมื่นถ้าเกิดโทรมาหมื่นคนนี่ทำงานบ่ได้เลยบ่ได้รับบ่ได้นอนนะคะ เข้าใจทางช่องเด้อค่ะบ่ได้ห่วงเบอร์โทรนะคะ ต้องรออีกโค้งสุดท้ายแมันบ่
ครับ
โค้งสุดท้ายใกล้ๆมือฝันดี
ครับ
ฝันว่ามีคน มาห้องมีคนเอาข้าวเอาของมาให้อย่างงวดที่ผ่านมามีคนมาห้องบอกว่าน้าในถือเลขแล้ว
ครับ
น่าสิเว้าให้ฟังคือบ่เว้าเนาะนี่เนาะ
ไปซื้อของมาเหมือนเลยบ่ได้บอกมาเฮ็ดงานเลย
เพราะว่าเห็นฝากน้องนุ่นซื้อก้อนเลยออก4มื้อ5มื้อ
ครับ
ซื้อก่อนหลายมื้ออยู่จ้ะ
เนาะ
แม่น
ซื้อแล้วฝันดีคักให้เนาะ
แม่น ครับ
อันนี้มานำกันน่ะสิว่าน่ะนั่นเฮาคือบ่สัมภาษณ์น้าในน้าในซื้อเลขไว้แล้วฝันบ่น่ะสิว่าเนาะ
บ่ บ่ได้ถามเนาะ
ซื้อไว้บ่แม่น3คู่นึงติมื้อนั้น
แม่นครับซื้อไว้ 07ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็
เพิ่นซื้อเลขสองตัวตัวเดียวเพิ่นซื้อตารางเลยแหล้วมื้อ
07ซื้อตาราง
บ่ซื้อบนเลย
แม่น
โซเอาเลยแล้วมื้อนั้น
ล่างอย่างเดียว
คิดแต่ว่าซื้อหน่อย
ครับ
<laughs> แม่นๆเราบ่ได้ซื้อหลาย
เนาะ เดี๋ยวงวดนี้อีกจักอาทิตย์หนึงจังสิซื้อคือเก่าแม่นบ่
ครับซื้อคือเก่า
คันมันเจ้าบ่ฝันซื้อแล้วมึงข่อยขอตั้งกล้องสัมภาษณ์แหน่เด้อว่าซื้อแล้วฝันดีบ่
ครับ ครับซื้อแล้วล่ะครับไป
เจ้าเป็นผู้ซื้อ
ครับ
พอยอดว่อนเป็นผู้ฝันได้ว่าน้านายได้ลูกน้อย
เอออืมครับ
เขามาอยู่นำกันคือบ่ทันได้พอหลายเดือนเขาก็ได้ลูกน้อยวะนะพ่อใหญ่ว่าในฝันน่ะว่ามันสมจริงนะ
ครับ อืม อืม อืมซื้อมาไว้แล้วลอตเตอรี่ก็ได้แต่นั้น
แต่ว่าเราบัดเป็นคนนั่น
ครับ
ปากหนักจังน้อยเราบ่โทรมาถามนะว่า
ครับ
ซื้อเลขไว้ไปซื้อตัวใดมาให้พ่อใหญ่เบิ่งนำแหน่คือฝันว่าได้ลูกน้อยเพิ่นว่าเลขออกมาโจมว่าซั่นเมื่อคืน
อืม ครับ อืม เออ
แทนที่สิถามเขาก็ไปเลาะอยู่เรือนก็อยู่นำกันแทนที่สิถามว่าซั่น
อืมครับเห็นอยู่ ครับ
เอาสรุปมีซ้ำนี้เนาะ
ครับ
ถ้าโค้งสุดท้ายนะนายฝันจังใดเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือเพื่อฝันเห็นเลขลอยมาจังใดก็จังจะมาตามโค้งสุดท้ายนะคะสรุปว่ามีซ้ำนี้นะคะ
อืม ครับ
นายปล่อยต่องวดนะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมี3กับ2สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้30 41 52นะคะ เน้นที่03 30 03ตัวเน้นเลข3ตัว503 041 352เน้นที่503พี่น้อง สำหรับเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรนนทิยานะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าในซอยคาน้ำคาไฟเพิ่นจะได้มีกำลังใจเฮ็ดสูตรให้นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์บ่ได้ก็โทรสายตรงนะคะ อ้าวขอบคุณน้าในหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีแนวทางของน้านายนะคะ